และนี่ก็คือการสุ่มหาน้อง Helia ในเกม Honkai Impact 3rd จะเป็นยังไงกันบ้างเราก็ไปดูกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปคลิปเต็มอยู่ที่ช่อง YouTube Delta ถ้าหาไม่เจอก็เขียนคำว่า Honkai ต่อหลังไป แล้วก็ลอง search ดูนะจ๊ะ โดยในวันนี้ที่เราจะมาสุ่มน้อง Helia กันเนี่ย คือส่วนตัวแล้วผมเนี่ยก็เตรียมเพชรมาค่อนข้างน้อยนะครับผมมีประมาณ 5,000 กว่าๆเม็ดเอง ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีรอบสุ่มแก้มือกันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่ายังไงแล้วเพชรมันก็คงไม่พอนะครับผมซึ่งเปิดมาตัวแรกนะครับผมเป็นทางฝั่งของมุราตะฮิเมโกะนะซึ่งผมยังอัพไม่ถึง 3S นะและตัวต่อมาเป็นยาเอะนะครับผมเฟรมสกิทามะตัวนี้ผมอัพคืน 3S เรียบร้อยตั้งนานแล้วนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าเกม Honkai Impact เนี่ยนะครับผมสำหรับตู้ตัวละครแล้วอะผมรู้สึกว่ามันออกค่อนข้างที่จะง่ายนะแต่ว่านี่อะไรวะเนี่ยและแล้วกินตุตุมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป อยู่ดีๆไอ้วลีเด็ดไอ้มาดามาดาเดสนี่มันก็ขึ้นมาในหัวเลย พูดไปก็เอาเถอะสุ่มต่อไปดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง เอ้ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวโทรดูก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ๊ยต่อไปการันตี เพชรไม่มีทำยังไงขอเวลาแป๊บ และต่อไปนี้จะเป็นเสียงแห่งความสิ้นหวังของนาย Delta เฮเรีย ดูดูเขามาแล้วนะเฮ้ย ฮึบโอ้ยยังดูดูเขามาแล้วจริงด้วยโอ้ อะไรวะ เฮ้ย
กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โอ้ ใครสกัดดาวรุ่งเขาเห็นหน้าหน่อยดิใครวะ
เฮ้ย โอ้ โอ้ย สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่